ความเชื่อแบบไหนของคนท้องเอาไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้า BabyGift ค่ะ คุณแม่ค่ะ เคยได้ยินไหมคะความเชื่อค่ะ ที่คนรู้จักค่ะ หรือว่าผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ คอยจะเตือนเราตลอดหรือว่าบอกความเชื่อตอนที่คุณแม่กำลังตั้งท้องค่ะ ฟ้าเชื่อว่านะคะ คุณแม่หลาย ๆ ท่านค่ะ คงได้ยินกันมาแต่ช้านานเลยนะคะ แต่ความเชื่อบางเรื่องค่ะ ก็น่าเชื่อถือนะคะ แต่บางเรื่องค่ะ ก็ไม่เหมาะกับมาใช้ในปัจจุบันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเรื่องไหนนะคะ น่าเชื่อถือหรือว่าเรื่องไหนค่ะ ไม่ควรมาใช้ในยุคสมัยนี้ค่ะ อย่างเช่นนะคะ สมัยก่อนค่ะ เขาจะบอกว่าคุณแม่ท้องค่ะ ไม่ควรเตรียมของใช้ลูกน้อยไว้ล่วงหน้าค่ะ เพราะว่านะคะทางการแพทย์ค่ะ สมัยก่อนยังไม่ก้าวไกลขนาดนี้ค่ะ เวลาคุณแม่ท้องนะคะ อาจจะยังไม่ปลอดภัย เขาเลยบอกว่านะคะจะไม่ให้ซื้อของไว้ล่วงหน้า เพราะว่าถ้าซื้อของเตรียมไว้ล่วงหน้าก่อนที่คุณแม่จะคลอดค่ะ จะทำให้ลูกน้อยนะคะ ไม่ได้เกิดหรือว่าคุณแม่ค่ะ อาจจะเป็นอันตรายก่อนได้ แต่ในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปค่ะ ทางการแพทย์ได้ก้าวล้ำไปแล้วค่ะ เวลาคุณแม่คลอดนะคะ สมัยใหม่คือปลอดภัยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ คุณหมอนะคะ ดูแลเวลาคุณแม่ท้องถึง เก้า เดือนด้วยกันเลยค่ะ เลยไม่จำเป็นค่ะที่จะต้องงดซื้อของใช้ลูกน้อยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณแม่ค่ะยังเชื่อความเชื่อของสมัยก่อนอยู่ค่ะ เวลาลูกน้อยนะคะ คลอดออกมาจำเป็นที่ต้องใช้ของค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่ต้องวุ่นวายเลยค่ะ เตรียมของใช้ลูกน้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาสระผมสบู่ต่างๆนะคะ ผ้าอ้อมค่ะ หรือว่าจะเป็นนะคะคาร์ซีทค่ะ ที่เวลาคุณแม่ค่ะ พาลูกน้อยกลับบ้านต้องนั่งคาร์ซีทกลับบ้านทันทีเลยค่ะ ต่อมานะคะ คนท้องค่ะ ห้ามกินของดำค่ะ สมัยโบราณโบราณนะคะ เขาได้บอกกันมาค่ะว่า คนท้องห้ามกินเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเฉาก๊วยนะคะซีอิ๊วนะคะ หรือว่าจะเป็นกะละแมค่ะ หรือเป็นนะคะ อาหารที่เป็นสีดำค่ะ เขาจะบอกว่าคุณแม่ห้ามกินเพราะว่าเดี๋ยวสีผิวที่ลูกน้อยออกมาค่ะ จะดำคล้ำนะคะ แต่ความจริงแล้วค่ะ ทางการแพทย์ได้พิสูจน์มาแล้วค่ะว่าการที่ลูกน้อยค่ะ เกิดมาสีผิวไหนจะเกิดที่พันธุกรรมสีผิวของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ไม่เกี่ยวนะคะ กับการที่ทานอาหารของดำค่ะ ต่อมานะคะ เขาบอกว่าคุณแม่ห้ามกินกล้วยน้ำว้าค่ะ ซึ่งความเชื่อแบบนี้เอาไปแล้วนะคะ เขาบอกว่าคุณแม่กินกล้วยน้ำว้าค่ะ จะทำให้ลูกน้อยตัวใหญ่แล้วคลอดยากค่ะ แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะ กล้วยน้ำว้าค่ะ มีโภชนาการสูงค่ะ คุณแม่สามารถรับประทานได้แต่รับประทานไม่มากจนเกินไปนะคะ เพราะว่ากล้วยน้ำว้าค่ะ มีส่วนประกอบนะคะ ของแป้งและน้ำตาลค่ะ อาจจะทำให้คุณแม่น้ำหนักมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะกล้วยน้ำว้านะคะ บางทีค่ะ เวลาคุณแม่กินไม่สุกนะคะ อาจจะทำให้คุณแม่ปวดท้องนะคะ หรือว่าทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อได้อีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะ เขาบอกว่าคุณแม่ท้องค่ะ ห้ามกินเนื้อสัตว์นะคะ หรือว่าไข่ค่ะ เพราะว่านะคะสมัยก่อนค่ะเขาว่าคุณแม่เวลากินเนื้อสัตว์หรือเนื้อวัว หรือว่าจะเป็นไข่นะคะ เวลาลูกน้อยค่ะ คลอดออกมานะคะ จะมีไข่ติดตามตัวมาล้างออกยากค่ะ แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะ เวลาที่คุณแม่ค่ะ กินเนื้อวัวนะคะ จะชอบกินแบบติดมันค่ะ อาจจะทำให้คุณแม่นะคะ มีไขมันนะคะ แล้วก็น้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะ การที่คุณแม่กินเนื้อสัตว์นะคะ ยังไม่มีข้อห้ามไหนค่ะ ที่บอกว่าห้ามคุณแม่ท้อง ห้ามกินเนื้อสัตว์หรือว่าไข่นะคะ แต่ควรกินปริมาณที่เหมาะสมค่ะ ไม่มากเกินไปนะคะ ส่วนไข่ค่ะ มีโภชนาการสูงค่ะ มีโปรตีน คุณแม่สามารถรับประทานได้ค่ะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าคนท้องห้ามเย็บผ้าค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้ลูกน้อยค่ะ ปากแหว่งเพดานโหว่ได้ ซึ่งความจริงแล้วนะคะ การที่ลูกน้อยเกิดมาปากแหว่งเพดานโหว่นะคะ อาจจะเกิดการผิดปกติช่วง สาม เดือนแรกการตั้งครรภ์ของคุณแม่นะคะ ไม่เกี่ยวกับการเย็บผ้าค่ะ แต่เวลาที่คุณแม่เย็บผ้านะคะ คุณแม่อาจจะต้องใช้สายตานะคะ อาจจะรู้สึกปวดหัวปวดตาค่ะ แล้วก็อาจจะทำให้หน้ามืดได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เขาบอกว่าคุณแม่ท้องห้ามอาบน้ำตอนดึกค่ะ เพราะว่าเวลาที่คุณแม่อาบน้ำตอนดึกใช่ไหมคะ บางบ้านค่ะ หรือว่าสมัยก่อนค่ะ ห้องน้ำยังไม่ทันสมัยเท่าสมัยนี้นะคะ บางทีอยู่นอกบ้านค่ะ ดึกๆดื่นๆคุณแม่ออกไปนอกบ้านนะคะ ไปอาบน้ำอาจจะทำให้ลื่นล้มได้ แต่สมัยนี้ค่ะ ห้องน้ำนะคะ อาจจะทันสมัยขึ้นแล้วอยู่ภายในบ้านค่ะ แต่ว่าก็ไม่อยากให้คุณแม่นะคะ อาบน้ำตอนดึกเช่นเดียวกัน เพราะว่าคุณแม่อาจจะลื่นล้มได้ค่ะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าคนท้องห้ามไปงานศพค่ะ เพราะว่าเวลาไปงานศพนะคะ จิตใจคุณแม่ค่ะ จะรู้สึกเศร้าหมองนะคะ หม่นหมอง อาจจะมีผลนะคะ ให้คุณแม่เครียดแล้วส่งผลต่อลูกน้อยค่ะ คุณแม่ท้องนะคะ ควรมีจิตใจที่แจ่มใสนะคะ แล้วก็ทำให้อารมณ์ดีค่ะ เพื่อมีผลต่อลูกน้อยในครรภ์ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าคนท้องใหญ่ๆนะคะ ห้ามนอนหงายค่ะ เพราะว่าจะทำให้ลูกน้อยเวลาดิ้นค่ะ ท้องแตกได้นะคะ หรือว่าอาจจะทำให้คลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะ เวลาที่คุณแม่ท้องใหญ่แล้วนอนหงายอาจจะทำให้รู้สึกอึดอัดนะคะ นอนไม่ถนัดหรือว่าหายใจไม่สะดวกค่ะ ดังนั้นคุณแม่เลยต้องนอนตะแคงข้างนะคะ ความเชื่อดีๆนะคะ ที่คุณแม่ควรมีไว้ก็มีค่ะ จะเป็นประโยชน์ต่อคุณแม่และลูกน้อยนะคะ เป็นสิ่งที่คุณแม่ต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ เขาจะบอกนะคะว่าคุณแม่ท้องค่ะ ห้ามนั่งขวางบันไดค่ะ เพราะสมัยโบราณโบราณนะคะ เขาจะเตือนคนท้องตลอดเลยว่าไม่อยากให้นั่งขวางบันไดค่ะ เพราะว่าประตูค่ะ มีผีนะคะ หรือว่าบันไดมีผีคอยดูแลรักษาอยู่ค่ะ เวลาคุณแม่นั่งขวางบันไดอาจจะทำให้ลูกน้อยคลอดยากค่ะ แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะ ที่คุณแม่นั่งขวางบันไดไม่ได้เกิดให้ลูกน้อยคลอดยากนะคะ แต่ว่าอาจจะทำให้คุณแม่เกิดอุบัติเหตุค่ะ หน้ามืดนะคะ หรือว่าล้มลงไปได้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะฟ้าก็มาบอกความเชื่อนะคะ อยู่ที่คุณแม่ค่ะควรพิจารณาว่าเรื่องไหนนะคะ เชื่อถือได้นะคะ หรือว่าเรื่องไหนค่ะ ไม่ควรมาใช้ในยุคสมัยนี้นะคะ ยังไงวันนี้นะคะ ฟ้าก็ฝากกดติดตามนะคะ BabyGift Detail ของเราด้วยค่ะ ยังไงวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ